ให้ตอบคำถามเรื่องความรุนแรงกับลูกแบบนี้ ในปัจจุบันนะคะ ลูกอาจจะเจอข่าวหรือว่าทำไมตำรวจยิงคนแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะตอบคำถามนะคะครูแพทนำนะคะคำตอบที่ครูแพทศึกษามาค่ะจากดรลอร่ามากัมเป็นนักจิตวิทยาคลินิกระดับโลกนะคะ ที่เป็นกูรูในเรื่องของการสอนพ่อแม่ระดับโลกนะคะ มีคำนี้ที่ครูแพทชอบมากแล้วอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับพ่อแม่คนไทยทั่วโลกนะคะ ในเรื่องของความรุนแรงนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะ สิ่งที่คุณสามารถตอบลูกได้นะ สมมติว่าคุณไปเจอสถานการณ์ที่ตำรวจทำไม่ถูกต้องใช้อาวุธอย่างผิดแล้วไปทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างนี้ใช่ไหม เราสามารถที่จะตอบแบบนี้ได้เลยนะคะว่า ลูกคะตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ช่วยประชาชนใช่ไหมคะ ช่วยเหลือประชาชน อาวุธเนี่ยมีไว้ช่วยป้องกันอันตราย แต่เมื่อไหร่ที่อาวุธเนี่ยค่ะไปอยู่ในมือของคนที่มีความรุนแรง ควบคุมตัวเองไม่ได้ มันก็อาจจะทำร้ายคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หนูมีอะไรหนูบอกแม่ ถ้ามีอารมณ์ที่มันหงุดหงิดมีอะไรเรามาคุยกัน เราสามารถที่จะช่วยค่อยๆคุยกับลูกได้ค่ะ เพื่อที่เขาเนี่ยนะคะจะมีที่พึ่งทางจิตใจเป็นคุณเนาะ คุณสามารถที่จะตอบเขาในเรื่องนี้ได้ แล้วคุณก็สามารถที่จะสอนเขาได้ แต่ที่สำคัญค่ะ คุณแม่ก็จะต้องเป็นตัวอย่างในการควบคุมอารมณ์ที่ดีให้กับลูก และเป็นที่พึ่งทางจิตใจ เมื่อเขาพูดอะไรมาอย่าเพิ่งรีบตัดสิน อย่าเพิ่งรีบบอกว่าทำอะไร ให้เขาพูดให้จบเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าลูกของเรามีอารมณ์แบบไหนคิดอะไรอยู่ เหมือนที่รัฐพูดเมื่อข้างต้นนะคะ เรื่องของความรุนแรง มันจะเกิดน้อยมาก หากเรารู้ว่าอาวุธค่ะ เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันเรา แต่ถ้ามันไปอยู่ในมือของคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ มันก็จะเป็นอันตรายให้กับผู้อื่น เริ่มที่ตัวคุณแม่นะคะ รับฟังลูกอย่างมีเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ ครูแพทเนี่ยสอนนักเรียนนะ อยู่ในคอร์สรักษาใจไต่อารมณ์ Action Challenge นะคะ เป็นคอร์สที่แม่ค่ะ จะเรียนรู้การไต่อารมณ์จากหนักเป็นเบาอารมณ์เครียดเป็นดีขึ้นนะคะ ครูแพทสอนนักเรียนแบบนี้แล้วทำให้นักเรียนครูแพทค่ะมีใจเย็นขึ้น สามีเนี่ยนะคะชมกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ลูกๆเนี่ยมีบอกว่าโอ๊ยแม่ไม่เป็นนางยักษ์อีกต่อไปแล้วเนาะ ถ้าใครสนใจก็ส่งข้อความไปใน inbox page ครูแพทภัทรวดีเพื่อถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ครูแพทยินดีเลยค่ะนำข้อมูลนะคะ มาให้พ่อแม่คนไทยทั่วโลกค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ